เดี๋ยวหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ
โอ้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีได้ป่ะ
เริ่มตรงนี้
เป็นแฟนกับเราไหม
อุ้ย คือบอกก่อนนะคะ อันนี้ไม่มีในสคริปต์นะคะ มีแค่
ชัวร์นะ แต่เราขออย่างเดียวคือ อยากทำอะไรก็ทำใช้ชีวิตให้มีความสุข โอเค
โอเคครับ
โอเค enjoy ทุกคนขอเสียงปรบมือหน่อย ตัวเองอยากใส่นิ้วไหน
เออ แล้วอย่างนี้เราจะเคลียร์กับการยังไงล่ะ การก็จะโพสต์ไหมอ่ะ เธอต้องปกป้องพี่ชูชัยด้วยนะ
ทำไมเธอมือสั่นอ่ะเธอตื่นเต้นทำไม
พี่ชูชัยเขาสู้ไม่ได้นะเขาเป็นคนเถียงไม่ไหวนะ
โอเค เดี๋ยวหาว่าเป็นแฟนจริงแฟนปลอมนะ
โอ้
เราเห็นคู่เด็กทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ โอเค ขอให้ทำงานนะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตทุกวันนะฮะ ตอนนี้ก็คือ enjoy ชีวิตและทำงานให้เต็มที่ แล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขพอ
คู่บนเวทีนะ
อาเมีย ไปค่ะ
ไม่ เพราะว่าเอารูปจูบเปิดอยู่แล้ว เมื่อกี้บิ๊กบิ๊กจูบนิดนึง จูบมือไว้ เอามือไว้ โอเคครับพี่ชูชัย
อ่ะ มึงปั้มกูตรงนี้เลย
ไม่เอา
แอบทำเป็นอายเขา คนนี้นะ มีความต้องการทางเพศสูงมากนะเห็นไหมอยู่อย่างเงี้ย
ตายพูดสิน่าเกลียดมาก
ทำเป็นน่าเกลียด
แล้วทำไมเราถึงไม่ให้เขาอะ
อะไรนะ
ที่เราพูดว่าเขามีความต้องการทำไมเราไม่ให้เขาอะ
เรากลัวเราติดใจ
พี่ชูชัยรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกไงคะ
ก็ให้มาหลายครั้งแล้ว แต่ให้ที่ใจ เอาไว้ก่อนห้ามพูดตรงนี้น่าเกลียด
ระหว่างใจกับกล่องหัวใจเลือกอะไรครับ
เออ อะไรนะ
ระหว่างใจกับ
เป็นไปได้เราก็ต้องเอาหมดสิบางคน
เธอโลภนะ
ชอบรวบอ่ะ
เธอโลภนะ
ฉันโลภเหรอ
เออเอาหมดเลยอะ
แต่ฉันว่าเธอโลภกว่าฉันนะ
อะไรอะไรฉันมีอะไรโลภ
ก็ไม่รู้เห็นคุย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 พี่เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะ
อะไรกูยังไม่ได้พูดเลย เราไม่พูดมอไซค์หนึ่งคัน
ก็พูดเล่น
เราขอภูเขาหนึ่งลูก ซื้อให้หน่อยกูจะไปปลูกผัก แล้วมาแจกพวกคนกินดีไหมมอเตอร์ไซค์ก็แจกพวกเราไม่ได้
เก่งที่สุดแล้วอยู่แล้วไม่เหงา ไม่เคยเจอคนแบบนี้เลยนะ ทะลึ่งทะเลนโอ้โหเหลี่ยมจัด แต่ลง
เหลี่ยมเลย
ที่ทำแล้วเราอยู่แล้วมีความสุข หัวเราะตลอดเลยเราชอบตรงนี้
อืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ